โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจษเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยช่อง YouTube คลึงลูกหนังครับ ตอนนี้ผ่าน 18,000 sub ไปแล้วหลายแอดก็อย่าลืมไปแอดไลน์ที่ @vipkln นะครับ ตอนนี้มีกลุ่ม Line Square แล้วด้วยนะครับต้องขออนุญาตเรียนแจ้งนิดนึงนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิปคลึงเน้นทีมเดียวนะครับ เหตุผลเพราะว่าฟุตบอลเตะน้อยจริงๆ เอาแค่ว่ามีเตะเนี่ยก็ดีแล้วนะครับ มีให้วิเคราะห์ก็ดีแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่บางทีเตะ 2 คู่บ้าง 3 คู่บ้าง ไม่สามารถที่จะทำถึง 4-5 คู่ได้ในการรวม 2 คลิปนะครับ ดังนั้นก็อาจจะเหลือวันละ 1 คลิป 3 คู่ไปเลยนะครับ อย่างเช่นค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้ก็มี 3 คู่พอดีด้วยนะครับ ผมก็เลือกเอามาฝากกันเหมือนเดิมครับ ไปเริ่มที่ช่วงบ่ายเลยครับ เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ฟุตบอลเอลีกของออสเตรเลียครับ เวสเทิร์นซิดนีย์อันดับ 8 เปิดบ้านเจอกับซิดนีย์ FC ทีมจ่าฝูงนะครับ เวสเทิร์นซิดนีย์เนี่ยมีอยู่ 25 แต้ม เกมล่าสุดบุกเสมอเมลเบิร์นซิตี้มา 1-1 ครับ มี 3 ผู้เล่นต่างชาติที่เป็นตัวเก่านะครับนำโดยนิโคไลบุลเลอร์ ดาวเตะชาวเยอรมันนะครับ อดีตนักเตะในบุนเดสลีกามีไซมอนค็อกหัวหอกชาวไอร์แลนด์นะครับ นี่ก็เคยเล่นในอังกฤษกับหลายสโมสรนะครับ นอกจากนั้นก็มีมิเชลคูเก้อีกคนหนึ่งฝั่งของทีมเยือนอย่างซิดนีย์เนี่ยมีอยู่ 47 แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเพิร์ธกอรี่มา 0-0 นะครับ แนวรุกเป็นมิลอสนินโควิดนะครับ ข้างหน้าเป็นคอสตาบาบารูเซตแล้วก็อดัมเลอฟองเด้ครับ ฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเวสเทิร์นซิดนีย์เอาชนะได้ทั้ง 2 เกมนะครับทั้งที่อันดับเนี่ยดูแย่กว่าเยอะนะครับ คู่นี้ก่อนเกมซิดนีย์ FC บุกมาเหนือกว่า ผมยังชอบไปที่เจ้าถิ่นเวสเทิร์นซิดนีย์นะครับ ผมมองว่าเกมนี้เล่นในบ้านครับ ดูแล้วไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่ถ้าดูจากสถิตินะครับ เชียร์เวสเทิร์นซิดนีย์เจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 6 โมงเย็นครับ ฟุตบอลลีกของเบลารุสเป็นเกมนัดแรกของฤดูกาลครับวีเทปเปิดบ้านเจอกับโกโลดียาวีเทปอุ่นเครื่อง pre-season เนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ คู่หน้าเป็นเดียโก้คาโรโอกากับวานเดอร์สันฝั่งของโกโลดียาอุ่นเครื่องชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ มีอาเตมอาฮิปอปแล้วก็มาตินอาร์ตยุทธเป็นตัวทีเด็ดนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันโกโลดียาไม่แพ้เลยนะครับ บุกชนะ 2-0 ได้ซ้ำไป อันดับฤดูกาลที่แล้วโกโลดียาก็ดีกว่าครับ จบที่ 7 ในขณะที่วีเทปอันดับ 13 นะครับ ดังนั้นดูแล้วเจ้าถิ่นวีเทปมาเหนือกว่าในคืนวันนี้ครับ ผมมองว่ายังน่าเชียร์โกโลดียาทีมเยือนนะครับ จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับ ปิดท้ายที่เวลา 2 ทุ่มนะครับอิสล็อกเปิดบ้านเจอกับเนเมนกรอสโนอิสล็อกอุ่นเครื่องชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ มีทีมที่โคมารอฟสกี้กับโมโมยาซาเน่เป็นตัวทีเด็ด ฝั่งของเนเมนกรอสโนเนี่ยอุ่นเครื่องชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ มีกัปตันทีมอย่างวาเลรี่ซูคอฟสกี้และอันเดรยาคิมอฟเป็นตัวทีเด็ดนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยอีสล็อกไม่แพ้นะครับเปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับก่อนเกมอีสล็อกถูกยกให้เหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่นอีสล็อกเนี่ยฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 5 เลยนะครับผมมองว่าศักยภาพโดยรวมยังดูเหนือกว่าเกมนี้เล่นในบ้านด้วยอย่างแย่คือเสมอครับแต่ว่ามีลุ้นถึงเปิดบ้านเบียดชนะได้เลยเชียร์อีสล็อกเจ้าถิ่นนะครับสรุป 3 ทีมคืนวันนี้ครับชอบไปที่เวสเทิร์นซิดนีย์โกโลดียาและอีสล็อกครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @VIPKLN อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ว่าข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% ครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย